มื้อนี้จัดเมนูซอยจุ๊กับแม่สองคนนะคะ เบิ่งเนื้อ สดบ่สด กินยามมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็ลองอัน
บ่ได้กินดิบ
ธาตุเหล็กแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs> เป็นเมนูอาหารเย็นมื้อนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้กลับมาพบกับแพรวาและก็ยายน้อยนั่นเองค่ะมื้อนี้จัดเมนูที่ยายน้อยอยากกินนะคะนั่นก็คือ ซอยจุ๊ค่ะแต่ว่าแพรวาขออันสะดุ้งนิดนึงนะคะเนื้อเพราะว่าแพรวาบ่กินดิบค่ะ
ดี ลาบแดง
แล้วก็แจ่ว ค่ะอันนี้แม่เป็นผู้เฮ็ดนะคะแจ่วขม สูตรแบบบ้านเฮาเนี่ยล่ะค่ะ
ผมก็บ่มัก
ค่ะ แล้วก็ ลาบค่ะลาบแดงอะ <laughs> ลาบแดงหรือซกเล็กอะมีน้ำซกเล็กเนาะ
<laughs> งัวน้อยเกลือขี้ตม <laughs> บ่เคยกินก็สิกินแล้วยายน้อยสิลองเบิ่งพัดลม
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ ต่อมาก็ซุปผักค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะ
บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าเด้อค่ะมาเด้อมากินข้าวกับยายน้อยพ้อกันอีกแล้วล่ะค่ะ บ่ได้หายหน้าหายตาไปบ่ได้เข้าคลิปนำลูก ยากแต่เวียก <laughs> เอากิน
อ่ะมาเลย
เบิ่งจุเบิ่งจักบาทนี่ แซ่บบ่
แม่ลองเบิ่งนะไก่
ตอนบักใหญ่หนึ่ง
หวานหวาน
ผมมันดีขนาด ตอนใหญ่โพดเด้อ
เดี๋ยวขอลองมือแล้วค่ะเด้อ เด้อ แจ่วคลุกคลิกด้วยค่ะ
ตอนนี้เพิ่นบ่กินนำแม่กินผู้เดียว
ใช้หลายๆนะแจ่วเนาะ โอ้
แล้วโลด
ยังแบบหนาๆเลยค่ะเบิ่งนะคะ
ผักกับผักกะเดา
คือน้ำลายไหลว่าบ่เคยกินหอมนะ
ผักบัว ผักกาด เด้อมาเด้อกินลาบงัวยามมื้อแลง
อร่อย
ไปตลาดยามมื้อแลงได้เนื้องัวมา หมดเลย ยังคือมันนะ
หอมกินหอมนำนะ ต้องหอม หยาบนะคะ
บ่เคยกินกินเบิ่งกินเบิ่ง แม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
ไม่โผดหยาบ
ตอนหมูงานนึง
อ๋อ หยำบ่ไหว
กินแบบก่อน
อ๋อ บ่เผ็ดปานใดดอกแจ่ว
มาบ่เผ็ดนี่เดี๋ยวพริกยกครบถึงถึงตาแตก
หาตอนน้อยๆเนาะ นั่น ตอนนี้ ตอนนี้ออกแดงแหน่จักหน่อยนะคะ มันสิขุยแจ่ว เนื้อบักหลาย อืม
แล้ว
หยำบ่ได้ มันใหญ่แฮง
มันจะตอนยังไงเนี่ยอย่าพิษอย่าพิโล มันเบิดบ่
กินให้อิ่มเนาะ
อืม อืม
อืม
อืม ท่านต้องการ
อยู่ไร่แพรวาก็มีอะค่ะ บ่กินไว้ก่อน หาตอนยังไง ตอนน้อยๆหัวพริก
ถ้าตัวหลวกเป็นสุกอยู่
สุกอยู่
อืม มันได้หนึ่งดิบ
อืม มันเขาก็หยำได้เนาะ
แขวก็ดี ลงสีบ่ดีเจ้าของ
อืม อืม เอาแซ่บเอาแซ่บ
เนาะ
อืม
เอาเนื้อพันเข้าไป
อืม
เดี๋ยวเขามัน โอ้แซ่บขนาดที่ยังมาแรงหลายมันเด้อเออ
บรรยากาศ
ใบบัว ใบบัวเจ้าจ้า
ตอนแลง
อืม
กลับจากเฮ็ดเวียกค่ะ อืม เนาะค่ะเนาะ โอ้ย คือแฮมแฮง อืม คุยๆจ้ะค่ะ คุยๆ คุยๆค่ะ
ได้เดี๋ยวถึงมาถึงบ่ล่ะ เดี๋ยวเป็นเพียงเรื่องเพียงเพีย
อืม กินได้เฉยขมๆ
อืมใช่ครับผมทำเลย แกงครบนี่
ขม
ใช่บ่
ยับเนาะ
ไอ้บ่การนี่
ต้องเฮ็ดบางๆเนาะ
บ้างอยู่ได้เลย
หืม
หมูเจ้ากินตอนใหญ่ตัว
<laughs> อืม ผักกาดหินมั้งเนาะ อืม ผักกาดหินปลอดสารพิษค่ะ
อืม อืม
พูดจังปังแปงแปง อืม
เยอะแยะ
เตรียมเลย แม่คือบ่กินเนาะ <laughs> เดี๋ยวหาอันบางๆหน่อยๆอุ้ยมันน้ำหมดสุอันนะ <laughs> กินน้ำกันก็ได้
กินลาบแดง ไม่กินแดง กินคนละอย่าง มือกินงัวหน่อยเกิดกี่ต้ม เนื้อ ผมมัน
โอ้สิเข้าปากไปบ่เอง
อืม
อืม
ได้
อืม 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 กินไปกินมาแซ่บ คำต่อไปมันหวานเลย <laughs> อืมเยอะ ดีไหม
ยายกินขนมเนาะ
<laughs>
มีเดียวแสบเติบที่หนึ่ง
แซ่บอยู่แจวนะ แจวเพียเด้อค่ะ เนี่ย
อยากต้มซุปเลยละ
อืม
เอาเดี๋ยวบ้าง
อืมอืมคุณดังเนาะ อืม
เอาที่
อันนี้มันจะมาหู
ผม
อืมผม อืมผมแกะอยู่
นี่บ่ มันตายป่ะ
แม่กินน้ำกันเนาะ
แล้ว เอา
กินเลย
มันหาที่บ่หลัง
อืม เอา อืม อืมเอาเลย ค่อยๆหยำเด้อหยำหยำ
ยำมาแหลกที่ละแซวอยู่ดี
อืม อืม
ทำยังไง เออ แม่พี่น้อง ตื่นต่อมันใหญ่นึง
อืม
แข็งดีเลย แข็ง
อืมเขากินยังว่าเขาค่อย
แข็งห่าง แข็ง
ใช้กับต้นหอมกับแซ่บเลยค่ะ กัดเหมือนมันกรอบๆเนาะอืม อืม อืมเบิ่งแน่พี่น้อง แปลว่าลวกเอง
อืม
จุ่มจึงจึงจึงสามเทื่อขึ้นเลยเลย
เอากิน
<laughs> มันสิมันบ่ ล้างแต่เลือดออกก่อนนะคะมัน
มันก็ไปแสบแสบ
อืม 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 เราหอม
เผ็ดเด้อ
หอม บ่แม่นผักกาดหินเด้อค่ะ หอม
ผักบัวกับเผ็ด
อืม
อากาศกับเผ็ด
อืม
แต่แนวเผ็ดเผ็ดบัดนี้พริกกับเผ็ด โอ้ย เผ็ดจะมือแรงคักเด้อบัดนี้
อืม จงหา
<laughs> เผ็ดไปเรื่อยๆแซ่บเด้มากินกันเด้อ แต่ว่าตัวมันใหญ่
ผักกาดหิน
ว่าแล้ว
ผักกาดหินบ่หุ่น ตัวนี้จุ่มเทื่อเดียวปึ้ง
<laughs>
<laughs> ได้สิลองตัวนี้มันสิหนุ่มกว่ากันอยู่บ่จ๊ะ
โดนด่า
จุ่มเทื่อเดียวมันก็สิเป็นแดงๆ
อืม อืม
อืม
อืมมันหมดเงินมันไปโลกเลย
อืม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่หมูกันทำจุ่มทีเดียว
โอ้ยเผ็ด
อืมแม่นอยู่ จุ่มทีเดียวมันกินหมูกัน
เอา ไป
เอาห่างกัน
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวสิห้าม
อืมห่างแดงๆ
แดงอยู่
อืมตัวนี้
แสบอยู่แสบอยู่
นุ่ม ตัวนี้สีบ่นุ่ม
นางหัวหอมขนาดเลย
อืมสีนุ่ม จุ่มทีเดียว อืม ต้องใส่น้ำแบบ เอา เด้อ
เสือบ่ดี กินบ่ได้ วันก็ไปหาบักห้อยขัว ไปหาก้นหัวก้นให้ขี่ซาเล้งไปโอ้ยมวนขนาดพี่น้องเอ้ย
ยายสูขนาด
ไปกับหมู่มันก็เฒ่าคือกันล่ะ มันจะมีห่างไม่มา หาหัวคนไปนำกันเปิดตัว เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ขันแรงกันค่ะ4:30ดูขนาดร้ายเติบ
ตอนไหนล่ะ
ตัวนี้ นมเป็นสิ่งนม
แขวที่มันบ่ดี
เกิน
แขวที่ซอย
นม
เอาช่วยช่วยช่วยกินกินแซ่บๆลูกสาวเอ๋ย กินหมูก่อน
มีจังสี่นี่ แกน แกน
มันบ่แกง
แตงย่างดู อืม อืม เอาค่ะ อืม ลูกชายเฮา
เอา หมา
อืมอืม อืมแซ่บ
มันเอาไว้แต่ว่าบ่ได้กินบ่ได้กินต่อ
อืม <laughs> อิ่มเลย
ยังบ่หลายเลยยังสองสามตอน นั่นที่หลัง มันได้ยาก ตามตัวนี้เลย
โอ้ยมันไปมาตอนเลยอื่น <laughs> ไปมาตอนเลยยำบ่แหลค่ะ
ตอนนี้ตอนใหญ่เลย
โอ้โห
ปาดตอนใหญ่โพด แซ่บอยู่ตอนใหญ่ก็แซ่บอยู่แจ่วมันแซ่บ กันงวดหน่อยก็
อืม
เหลือหน่อยเหลือหน่อย
อย่างมันเขากันนี้นะ แก้วเกี่ยงแล้วค่ะ
แจ่วจนหมดเลย
อืมมันเกี่ยงกันแล้ว อืม มันเอามาจิ้ม
ยังไงสิดีกว่า
อืม
กินเบิ้ง
ซอกเล็ก อืม
ยายกินหนังกันเด้อยายอิ่มแล้ว
อืม <laughs> ครั้งแรกอู้ตอนยังมัน
ตับ
ตับ
ตับกับใส่เนื้อมันนั่นแหละ โอ้ยแซ่บ
มันก็นัวอยู่เลยอ่ะ
แซ่บโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เนื้อก็เจ้าขาเนี่ยมื้อแลงสดๆเห็นก็เลยเอา ท่านกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อเตือ <laughs> นี่ให้มุมตัวเบิ่ง อยู่ในห่มนี่ ทางฟ้านี่ <laughs> ทางฟ้าห่างๆนี่ล่ะ
โอ้ยอิ่มแห้งแล้วค่ะพอแค่นี้นะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรวาด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะมื้อนี้ก็ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ